โอ้โห เนื้อน้อยสุดๆ
คุณถนัดมากเลยใช่ไหมครับจระเข้เนี่ย
ผมทำได้ทุกอย่างครับผม
โอ้โหเก่งขนาดนั้นเลยนะครับ
ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวฮะ
อันนี้แล่แบบหนังกับเนื้อติดกันออกมาแบบนี้เลยเหรอฮะ แต่เนื้อที่ติดหนังก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าจระเข้ตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเอาเนื้อออกมามันเหลือแค่4 กิโลเท่านั้นเอง
นั่นเป็นห่วงอยู่แล้วจระเข้1ตัวกับนักกล้ามอีก30คนจะพอกินหรือเปล่าแบ่งไข่ไปหน่อยไหม
ยกหลานครับเอาไปครับทีมสีเขียวยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ค่ะ
คราวนี้แผนเราเรื่องเนื้อคือเราจะทำยังไง
อันนี้มดตะนอยจะเอาแล้วเดี๋ยวหนูจะขอแบ่งเพราะว่าน้องบอกว่าไม่พอแต่
ไม่
น่าจะหมดแล้ว
เราให้มดตะนอย1 ใน 3
โอเค
ไปบอกตามนี้ของเราอะต้องมีเป็นจระเข้ก้อนอย่างเงี้ยทุกคนต้องได้คนละชิ้นน่ะ
ค่ะ
เนื้อจระเข้มันมีนิดเดียวเอาออกมามันได้ประมาณสัก3 โลกว่า4 โลเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องแบ่งกัน
เชฟต้นอยู่ดีกลายเป็นไก่ทองเฉยเลย
เชฟอาร์ตอะดูแลไข่เป็ดตัวเองให้ดีๆเถอะครับเดี๋ยวจะโดนจระเข้กินเอานะครับผม
Heliconia H Group.